ครับ สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีลูกค้านัดมาติดตั้งโช้คนะครับ Versys หกห้าศูนย์ นะครับ ยี่สิบ นะครับ ก็ สีเขียวสวยงามนะครับ สีประจำค่ายนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดโช้คหลังของเดิมออกก่อนนะ ถอดยากพอสมควรเพราะว่ามันมีสายปรับ preload นะครับ ถอดแบต ถอดกระปุกน้ำมันเบรก <laughs> ยุ่งยาก นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเซ็ตโช้คหน้านะครับ ตอนนี้ก็จะติดตั้งเป็น รหัส KA เจ็ดหนึ่งสาม นะ ตรงรุ่นนะครับ ไปครับ ลงมือทำงานกัน นี่ก็เป็นโช้คของ Ohlins นะครับ KA เจ็ดหนึ่งสาม นะครับ ตรงรุ่น เทียบกับของเดิมนะครับ สปริงก็เป็นสปริงใหญ่นะครับ เป็นสปริงใหญ่ รองรับน้ำหนักได้ดีกว่า นะครับ นุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับค่าแสก ให้เหมาะสมกับการขับขี่นะครับ เวลาติดตั้ง นะครับ ก็ จะใส่ไปประมาณนี้ นะครับ ต่อปรับ rebound ที่นิ้วนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ อย่าใส่ผิดนะครับ อย่าใส่กลับด้านนะครับ ร้านที่ training มานะครับ มีใบ cer เหมือนผมนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้ตามมาตรฐานเหมือนกันทุกร้าน นะครับ หรือที่ไหนก็แวะไปนะครับ ใกล้รังสิตหรืออยากให้ผม setting ให้นะครับ ก็แวะมานะครับ ใช้ไปสองปีแล้ว สองหมื่น โลแล้ว อยาก service นะครับ ส่งมา service ได้นะครับ หนึ่งถึงสอง วันเสร็จนะครับ สำหรับโช้คที่ชำรุดนะครับ ก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ ครับ เมื่อเราวางโช้คเข้าไปในรถนะครับ แล้วก็ ทาน้ำยากันคลายที่น็อตที่จะติดตั้งนะครับ ไขเข้าไปแล้วก็ กดด้วย torque อีกทีหนึ่งนะครับ ทำการไข torque นะครับ ครับมาดูต่อนะครับสำหรับงานโช้คหน้านะครับ งานโช้คหน้าเราก็ drain น้ำมันออกมานะครับ น้ำมันก็สีดำคล้ำนะครับ ข้างหนึ่งจะเป็น compression ข้างหนึ่งจะเป็น rebound นะครับ เราก็ทำความสะอาดภายในกระบอกนะครับ drain น้ำมันออกมานะครับ ทำความสะอาดระบบวาล์วนะครับ ตรวจสอบ oil seal dust seal นะครับ แล้วก็ทำการ setting น้ำมัน Ohlins เข้าไปนะครับ ก็ทำงานก็ตามมาตรฐานของรถรุ่นนั้นๆนะครับน็อตคาลิปเปอร์นะครับทาน้ำยากันคายก่อนติดตั้งนะครับ ครับเมื่อเรานำโช้คมาประกอบใส่รถนะครับ เราก็ทำการไขด้วยมือนะครับ ทุกจุดนะครับ ผมจะไม่ใช้ power tool ยิงนะครับ อันนี้เราก็จะถึงขั้นตอนการไขด้วย torque อีกทีหนึ่งนะครับ เหตุผลที่เราไม่ใช้ power tool นะครับ ขนาดต่างๆยิงนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะฮะ เกิดมันปีนเกลียวหรือว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็จะทำให้น็อตและเกลียวเสียหายนะครับ ซึ่งไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ใช้ประแจ torque นะครับ ไขแผงคอนะครับ ไล่ลงมานะครับ ขนาด สามทับแปด นะครับ ตัวนี้เข้าได้ทุกที่นะ ผมชอบมากนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ Versys หกห้าศูนย์ ครับ ติดตั้งโช้ค Ohlins เซ็ตโช้คหน้านะครับ โช้คหน้าก็จะมีความนุ่มนวล อันนี้ก็สามารถที่จะปรับจังหวะ rebound ได้ในโช้คด้านขวานะครับ โช้คหลัง Ohlins นะครับ ปรับ sag ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ มีคู่ซ้อน มีปิ๊บหนึ่งใบนะครับ ชอบใจก็แวะมานะครับ สั่งซื้อได้นะครับ รถใครใช้งานมาเกิน สอง ปีแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะนำโช้คหน้ามา setting ใหม่นะครับ ให้มีความนุ่มหนึบนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ